สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลย โอเคลงชื่อนี้ก่อนกิจกรรม อือฮึ ตื้อรับอันนี้ก่อน ตื้อเดินเดิน อันนี้ก็เลเวล24แล้วลดอันนี้ภารกิจ ตอนนี้ก็ไปเล่นมาจนเลเวล24แล้ว รับของก่อน รับของ นี่อยากได้นักมายากลมากเลย อันนี้จะมาเล่นตัวอะไรเลย นี่ก็จะมาเล่นเจอรี่แล้วกัน ความสามารถของเจอรี่ อันนี้ก็สามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และความสามารถในการกระโดดให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆในชั่วขณะเลเวล1อันนี้เลเวล2เมื่อใช้ skill สามารถฟื้นฟูค่า HP ของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆและตัวเองได้ เลเวล3 เลเวล3ปลดสถานะบาดเจ็บให้เพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆและตัวเอง ถ้าเอาง่ายๆให้เข้าใจก็คือ สามารถเป่านกหวีดแล้วก็วิ่งเร็ว ถ้าเวล2ก็ฮิวได้ แค่นั้น อันนี้ก็โจมตีระยะประชิดเลเวล1เมื่อโจมตี โดนจะทำให้พวกศัตรูที่อยู่ใกล้มีอาการมึนงงเลเวล2สร้างความเสียหายจำนวน1ต่อศัตรู เลเวล3ทำให้มึนงงนานกว่าเดิม อันนี้ต้องอัพอันนี้จนเลเวล10เลย ก็จะได้เป็นนี่ ตอนนี้เลเวล9แล้ว ใส่แต่งตัวกัน เอา skin เชฟดีกว่า ลากออกตรงนี้ เดี๋ยวกดผิด นี่เราก็จะเล่นเป็นหนู แล้วตัดไปตอนเข้าเกม โอเค ตอนนี้ห้องก็มา รอไปก็เกือบนาทีหนึ่ง มาแล้ว นั่น Tom and Jerry ตัวนี้แหละ แล้วก็มีโรบินฮูดแล้วก็ตัวเรือนี้ แล้วก็นักกระบี่เจอรี่ ก็แมวตัวนี้ โคตรเกลียดเลยมันแยกสองร่างได้ นี่ดูท่านี้งัดขึ้น อันนี้เปิดหมวก อันนี้ไม่มีท่า อันนี้ทำท่าอย่างนี้ เฮ้ ไป 5 4 3 2 1 0เราตัดเข้าไปในเกมอีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมแล้ว
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เพจอุ้ยนี่ด่านอันนี้คฤหาสน์ ต้อง เริ่มแรกต้องหา
The cat is on site.
เค้ก EXP เราจะได้บังคับเป็นหุ่นยนต์ ให้หาเค้ก EXP อ้าวไปไม่ได้ แต่ได้บอลไปชีด้วย นี่ EXP เฮ้ยด้านบนมี EXP เฮ้ย มาแล้ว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 รีบไปหา EXP กันนี่ EXP EXP ด้านบนนี่ EXP นี่นี่นี่ชืบ ขึ้นไปด้านบนก่อน จื ต้องหา EXP ก่อน ถ้าได้เริ่มแรกจะได้บังคับหุ่นยนต์แล้วก็ต้องหา EXP เค้กก็คือเค้กที่มาเขียนหน้าบนว่า EXP มันจะเป็น เลเวล เข้าไปในเกมแล้วก็จะได้เลเวลเลย แบบฟรีๆ
Move out and grab the cheese.
ชีสลู นี่มาแล้ว อัพอันนี้ก่อนเลยกะดันชีสไว้ เฮ้ย อันนี้ ไว้ป่วน เฮ้ย อย่าเพิ่ง ต้องเปิดทางก่อนเอาอันนี้ดันไว้ อันนี้ถ้าดันไว้เนี่ยเราเดินผ่านมันจะสะดุดนี้ เฮ้ย โดนเลย นี่แล้วก็เปิดท่อไว้ จื๊บแล้วก็หยิบอันนี้ไปเปิดห้อง เฮ้ยโดนกับดัก โคตรสวยเลย นี่อัพคอน หยิบอันเนี้ยมันก็จะวิ่งเร็วฟูด จึ๊ด เอาหยิบอันนี้ไม่ได้มันได้แต่ผักชี รีบดันชีสก่อนแล้วกันรีบดันให้เสร็จ ต้องพอได้เป็นเจอรี่ปุ๊บต้องดันชีสให้ครบ5ก้อน เฮ้ยตัวนี้ดันชีสไว้ นี่แล้วก็เอาไปเปิดนี่เลย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
นี่แล้วก็จะได้ขึ้นฟันหุ่น ตื้นตื้นแล้วก็ออกไปจัดการทอม เฮ้ย ตัวเรือจุดระเบิด เปิดตรงนี้ก่อนปื๊ด เอาคอนนี้เลย ปี๊ดตื้อตื้อนี่นี่นี่ ตื้อตื้อ รีบไปก่อนเฮ้ยดันชี้ตรงนี้ก่อนจะไปช่วยเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนก็มาดัน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เหลือ เวลาตั้ง8 นาที อ้าว แมวหายไปไหนละสกิดอันนี้เลย เฮ้ยตกโอ้โหกินไม่ได้มอง
A teammate has been caught.
เฮ้ยมัน อยู่ด้านบนแล้วต้องรีบไปจัดการนั้น เพื่อนรีบดันชีสไป
A teammate has been tied to a rocket.
รีบ รีบ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
นี่ไปจัดการเลยตื่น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  อือฟันมันเลย
A teammate has been rescued from a rocket.
เฮ้ย แข็ง เปิดทาง จิ๊ดจิ๊ด จัดการมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ชุดหุ่นยนต์เพื่อนน่าจะเอาละ
The wall track has appeared.
เฮ้ยเอาละเอาค้อนนี่ก่อน
ทำไม
ลงไปเลยนะแล้ว
เลยหนู กินโลกกินโลกกินโลกเขาถึงโลก
เฮ้ยมีสองล่างเดี๋ยวขึ้นก่อน
อ้วนแล้วปลาพวกนี้ไม่เข้า ต้องดูว่ามันเข้าถ้าให้มาก็สุกก็กินเลย ไม่ทำเลย มันก็มี
ไปก่อน ตืดตืดอือหือ รีบขึ้นไปก่อน เพื่อนมาแล้ว จูด เฮ้ยรีบออกรีบออก เย่ทีมชนะ เดินโอเคก็จบคลิปนี้ไปแล้วกันเล่นแค่ตาหนึ่งก่อน โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วละ